ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินครับ แล้วก็เรียงหินนะครับดะดิน ทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ครับช่างนุพัทยาครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ อันนี้สเต็ปด้านบนนะครับ รวมก่อความยอดสูงประมาณ 4 เมตรนะครับ
กองปูนน่าจะสวย พี่แจ็คว่า
ฝากผลงานนะครับ ช่างนุพัทยาครับ เบอร์โทร 0830058515 ครับ สวัสดีครับ